สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาเปิดลังพระสมเด็จ ที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในโลก สวยที่สุดในปัตตภีนะครับ เรียกว่าองค์แชมป์เหนือแชมป์ใครว่าเป็นแชมป์นะครับ ถ้ามาเจอพระชุดนี้นะครับ แชมป์แชมป์ยังอายนะครับ คุณอาจจะสูญเสียแชมป์นะครับ เพราะว่าคนที่ไม่พระองค์เดียวนะครับ เท่าที่ผมไปเจอมานะครับ จะคุยไปทั้งตลอดชาตินะครับ แต่นี่นะครับ มีเป็น หลังมีเป็นถาดเลยนะครับ องค์แชมป์เหนือแชมป์ทั้งนั้นเลยนะครับ มีหน้ามีตา เป็นพระในความครอบครองของโกอ้วนภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวเราจะมาส่องขยายเนื้อกันนะครับ ว่าทำไมถึงว่าเป็นชื่อว่าองค์แชมป์เหนือแชมป์ สวยที่สุดในปัตตภีสวยที่สุดในโลกนะครับ ส่วนราคานะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของพระโดยตรงเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ดูว่า ทำไมถึงได้ชื่อ